ฉันอธิบายคร่าวๆเนาะ ว่าวันนี้ประตูมันไม่มีถูกไหม ประตูไม่มีมันก็เกิดปัญหากับข้างในถูกเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้ามากั้นตรงเนี้ยในความรู้สึกผมนะ ถ้ากั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมามีปัญหาคือเวลาจะเอาน้ำเข้าน้ำออกอีก เวลาจะขอดน้ำออกเข้าออกถ้าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไม่มีประตูถูกไหมถ้าเราทำประตูใส่มันซะ ถามไปอย่างกันนะประตูเหล็กอะใส่ล็อกสนิทอะให้ชลประทานทำอะนะอย่าประสานชลประทานดูนะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยเวลานั้นก็ปิดเปิดล็อกได้ ดีกว่าไหมไอ้เคสจะได้ไม่เข้ามาเกี่ยว เอาให้มันล็อกสนิทอะ
ทำยังไงได้ให้อยู่ด้วยกันนะอยู่
ใช่ไหม
ล็อกตรงไม่สนิท มันจะไม่สนิท ไม่สนิท
ไม่ไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวไง แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำคือแก้ปัญหามันไงคือสภาพเดิมเนี่ยคือมันคือเดิมมันมีประตูไหม
ไม่มี
อ้าวแล้วใช้เราใช้อะไรล็อก
ก็นั่นไง
ก็ก็รู้ไงก็ก็เนี่ยวันนี้ที่ฉาอธิบายเนี่ยว่าจะให้ชลประทานเนี่ยเขาใช้ทำประตูเหล็ก ประตูเหล็กที่มันสามารถปิดเหมือนประตูน้ำทั่วไปที่เขาปิดอ่ะ
ไอ้บุญบุญเนี่ยนะ
ถูกต้องนะให้มันสนิทอ่ะนะเขาก็ต้องทดสอบแล้วถ้าไม่สนิทปั๊บเขาก็ส่งงานไม่ได้หรอกมันก็ต้องทำจนสนิทอ่ะนะจ๊ะ
จ้ะ
ประมาณนี้ ไอ้ไอ้นั่นนี่ตัวผมว่าผมว่าพยายามให้ไม่ไม่มีหรอก แล้วก็ ถ้าเกิดว่าฉันว่างี้ถ้าเกิดว่ามาทำทำตรงเนี้ยเราไม่รู้ระดับแค่ไหนถ้าเราทำวันนี้เราระดับนี้แต่วันหน้าถ้าน้ำมันมากน้ำมันน้อยเฮ้ยมันต้องยกอีกหรือมันเอาลงอีกในการวิทย์ลำบากอีกมันก็มานั่งลื้อกันตรงเนี้ยผมว่ามันไม่จบ นอกดีไหมจ๊ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวมาแก้ปัญหา ไม่แก้ปัญหามาดูว่าปัญหาของชาวบ้านคือเรื่องของ น้ำการระบายน้ำเวลาฝนตก มีน้ำท่วมขังตลอดเวลา
หมู่ไหนครับ
หมู่หมู่สามสนามชัยครับ
เปิดท้ายให้หน่อยได้ไหมเปิดท้ายตรงนู้น
อ่าท้ายที่มันมีขวด
ในในที
เดี๋ยวนี้ข้างอบต เออเดี๋ยวให้เขาประสานกับพี่หน่อย เฟสหนึ่งแก้ปัญหาตรงเนี้ยไม่ให้ท่วมตรงเนี้ยที่ไม่ให้ขังเนี้ย
ติดตรงไหนครับ
ก็คือถ้ามันเป็นร่องๆไปถ้ามันลงตรงนี้ก่อนได้ได้
ได้ ได้ ได้
คือไปมันก็เข้าบ้านอยู่เราไปช่างมัน
เพราะเพราะว่ามันไหลตามธรรมชาติลงสูงลงต่ำอยู่แล้วพี่
ทางน้ำอยู่แล้ว
ถ้าไม่ให้มันน้ำมันกองตรงนี้อย่างเดียวไม่งั้นน้ำมันกองที่นี่แล้วว่าพอเวลามันเยอะเกินก็จะเข้าบ้านหลังนี้ ใช่ไหมล้นเข้าบ้านหลังนี้
ตามแนวเสาไฟเนี่ยก็อย่าทำ
ตาละกุฏิอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้นั่งเลยครับไอตอนที่มาวัดแล้วเนี่ยไอ้มันไม่ได้นะ
แอลนะ
แอลครับ คือตัวศาลานี่ไม่โดนเลย